ทุกคนครับมาจะมาดูการ์ตูนใหม่นะครับกดเข้าไปแล้วก็ดูนะ ว้าวที่สนุกมากเลย ป้าไอเนี่ยเล่นนี้ คนนี้คนนี้ทั้งกันนะครับ ผมตามมาการแสดงดูดิครับการ์ตูน การแสดง ไปกันเลยครับ หนูไม่ยอมไปโรงเรียน มึง ไม่ไปโรงเรียน ไม่ไปโรงเรียนเลยไม่ให้พ้องสิโรงเรียนมึงได้ถ้ามึงไม่ไปโรงเรียน ไม่หนูไม่ไปโรงเรียนถ้ามึงต้องไป กูจะแม่นายดีกว่านะพี่ ไม่ไป ไม่ไปโรงเรียน